ไปแล้วมาเล่าวันนี้เราอยู่กันที่เอเชียทีคจะมาตามหาร้านโก๋แก่กัน เริ่มกันที่โกดัง 6 ใจกลางเอเชียทีคเลยนะครับ เดินมานิดนึงก็ถึงแล้วครับผมแม่มาเป็นภาษาจีนเลยนะครับ อ่านว่ากัวนมโถเอาโกนมถั่วมาถึงร้านกันแล้วนะฮะร้านก็ไม่ใหญ่มากนะครับผมน่าจะเป็นห้องหนึ่งนะฮะมาดูหน้าร้านกันหน่อยฮะในหน้าร้านเนี่ยก็จะมีนะฮะมีพี่โกนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมยืนมันยืนหรือนั่งกันไม่รู้นะฮะจริงๆแล้วที่เรามาร้านนี้เพราะเราอยากจะมาหาแบบิกโกแก่เนี่ยฮะคือตอนช่วงก่อนโควิดมาเลงเอาไว้นะฮะตอนนั้นไม่มีตังค์นะถามว่าตอนนี้มีตังค์ไหมก็ไม่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ก็อยากพามาดูฮะตัวละประมาณ 6-7 พันนะครับผมไปเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่า เดินเข้าร้านกันเลยนะครับผมเข้าร้านมานะฮะก็มีประตูอัตโนมัตินะฮะร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะมันเป็นเหมือนเป็นคาเฟ่นะมีพวกนมถั่วขายมีไอศครีมนะฮะขายถั่วแน่นอนนะฮะโกแก่เขาก็มีขายเป็นพวก figure แบบนี้ด้วยนะโอ้โหน่าสนใจมากเลยนี่นอกจากขายถั่วแล้วยังขาย figure อย่างนี้ก็เป็นตัวที่มันแบบเล่นดนตรีนะจะมีทั้งหมด4ตัวแบบนี้นะตัวละ155 บาทนะครับมีพวกกระเป๋ามีพวกอะไรด้วยโอ้โหนี่มีตัวเกาะแก้ว